นี่ ซื้อเป็นพวกอาหารมา แล้วก็นี่ หมากหยังนี่
หมากแอปเปิ้ล
หมากแอปเปิ้ล
โดย
ซื้อมาฝากน้องหล้าเด้อ
โดย ขอบใจเด้อ
โดย ไปโรงเรียนมาบ่
โดย
บ่ได้เห็นเพิ่นใส่ชุดนักเรียนจักเทื่อได้พี่น้อง บุญก็ได้ มายามใดกะ เอ้า พี่น้องเอ๋ยเนาะ ทางบ่าวบุญ สาละวันเนาะ ได้เข้ามาหาอัปเดตเยี่ยมยามความคืบหน้าของครอบครัวน้องนางน้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะ มาเพิ่นกะรื้อถอนหมดแล้วเนาะ แล้วกะเฮ็ดเป็นกระตูบเป็นโครงฮ่างเรียบร้อยแล้ว ที่ว่าไว้เว้าว่านนี่เด้อ เป็นลาบดิบสอง ลาบสุกหนึ่ง
โดย
แล้วก็ผักเนาะ ข้าวมีอยู่ติ เช้าเพิ่นก็ฟังแล้วแหละเนาะ
ผักก็อังเก
เรียบร้อยพี่น้อง ระวังเลย ถืกมือเจ้าของเลย หั่นนะ ว่าแล้วเนาะ เฮาต้องไปสั่งหรือว่าซื้อรถถอกดิน หรือว่าซื้อดินมาเพิ่ม มาถอกเทใส่เฮือนลาวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้มันสูงส่ำกันกับห้องน้ำ สาธุ พี่น้องเอ้ยเนาะ จูงแม่มาแล้วเนาะ โอ้ โอ้ มื้อนี้ใส่ชุดนักเรียนได้พี่น้องมื้อนี้เนาะ โดย สบายดี สบายดี ยะ ยับเข้ามาในพี่ มันแดด มันแดด อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ โอ้ สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดย สบายดีลูก
ใช้นักเรียนยังคือใส่เสื้อ คอพับลงลุ่มนั่นลูก คอเสื้อขึ้นเทิงแหละ
จ้า ใช่ไหม
นี่ เอาคอเสื้อขึ้นเทิงแหละลูก ไปโรงเรียนมาบ่
โดย
มาโรงเรียน
มาโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ป้าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ
โดย
ม้างเรียบร้อยบ่แหละ
ม้างเรียบร้อยแล้ว ยังแต่มุงหั่นแหละลูก กระตูบหั่น ยังมุง ยังแต่ผ้าแอบใส่
มีไผแหน่มาซอย คือเก่าเมื่อวานนี่บ่
คือเก่าเมื่อวานนี่ สามคน มีไผมาซอยอยู่บ้าน มีพี่น้อง ไผอยากซอยลูกเอ้ย
โดย โดย พี่น้องก็ส่วนหลายมีแต่อยู่บ้านพะลองเนาะ
โดย
อยู่ในบ้านนี่บ่มีเนาะ
บ่มี
เพราะว่าเจ้าย้ายมาอยู่พี้เนาะ
โดย
โอ้เฮ็ดแบบต่ำๆมันดีแล้วเฮ็ดตูบต่ำๆมันนั่นแหละ
ตามสบายลงเพิ่น
สังกะสีซ้ำโอ้เนาะร้อนแล้วนี่ มุงต่ำๆแล้วนี่แบบ เข้าไปอยู่ในเนี่ยพะโธ่พี่น้องความร้อน มีแต่กลางเว้นมากก็หาอยู่ห่มไม้ห่มตอกเอาแหล้วเนาะ
โดยอยู่โฮมกกไม้กกตอกนั่นแหละกลางวันนี่
เฮาซื้ออาหารมาเดี๋ยวกินข้าวนำกันเด้อ
โดยโดยโดย
ซื้อ อันนี้พี่น้องอะเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน ซื้อพวกอาหารเป็นลาบเนาะอาหารแม่ค้าอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย นี่ ซื้อเป็นพวกอาหารมา แล้วก็นี่ มาหยังนี่
หมักแอปเปิ้ล
หมากแอปเปิ้ล
โดย
ซื้อมาฝากน้องหลาเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
ไปโรงเรียนมาบ่
โดย
บ่ได้เห็นเพิ่นใส่ชุดนักเรียนจักเทื่อได้พี่น้องบุญก็ได้ มายามใดกะ อ๋อ
ถ้าขึ้นข้าวได้มาทงเฮียนนี่ลูกเอ้ย
กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ผู้แล้วนี่นะบ่าวซื้อลาบ
หาก็มาแล้ว
สุก ลาบสุกลาบดิบนี่เด้อทั้ง
โดยโดย
สร้างเพิ่นซอยเฮ็ดกระตูบนี่กินเบิดแล้วบ่
กินแต่โคมีแหละแล้วต้มโคมีแหละกิน
แต่นี่แหละอาหารเนี่ย
โดย
เทข้าวเทน้ำเด้อ
โดย
ให้ทาง พี่นางเจ้าเด้อพี่สะใภ้เจ้า
โดย
หรือว่าให้ทางอ้ายเจ้าซอย แก่ข้าวแก่น้ำสู่เพิ่นกินเด้อ
โดยโดย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวบุญ สาละวันเนาะได้เข้ามา หาอัปเดตเยี่ยมยาม ความคืบหน้าของครอบครัวน้องนางน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมาเพิ่นก็ รื้อถอนหมดแล้วเนาะแล้วก็ เฮ็ดเป็นกระตูบเป็นโครงห้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ สิมาซื้อข้าวกับน้ำมาให้น้องเพิ่นเนาะก่อนทางบ่าวบุญ สาละวันจะเดินทางกลับบ้านก่อนมื้อนี้เด้อแม่เด้อ
โดยลูกโดย
เมื่อหาทางครอบทางครัวก่อนเพราะว่าขึ้นมาก็ 4-5 มื้อแหละ
โดย
เมื่อหาซื้อนมซื้อหยังให้ลูกก่อน
โดย
เนาะทางบ่าวบุญเองก็มีลูกน้อย ลูกเฮาก็ปี 4-5 เดือนนี่แหละ
จักคนลูก
ลูกสองคน ผู้หนึงน่ะ 8-9 ปีแล้ว ผู้หล่าน่ะผู้ชาย กำลังเฮียนย่างเฮียนเว้า ก็เลยมาหาซื้อนมให้น้องวินเนอร์ก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ 3-4 มื้อเนาะ บางเทื่อก็3 มื้อถ้าว่าบ่คาเวียกหยังก็ ขึ้นมาไวกว่าหันก็มีเนาะ
โดย
ผู้นี้แหละเจ้าเฮ็ดกระตูบถ่าได้แม่เด้อ
โดยโดย
เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อทางบุญสารวันขอกราบทักทาย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ เอาพบพ้อพบเจอกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้อง ສ່ວນເລື່ອງມ້າງເຮືອນນະ ເຮົາຂຶ້ນມາກ່ອນເດີແມ່ເດີ.
ໂດຍ ຖ້າລູກມາແລ້ວລູກເອີຍ ມ້າງເຮືອນນັ້ນ.
ເພາະວ່າເຮົາຈະໄດ້ຊື້ອາຫານການກິນເນາະ
ໂດຍ
ມາຊ່ອຍຍໍເຂົ້າຍໍນ້ຳພີ່ນ້ອງທີ່ວ່າເພິ່ນມາຊ່ອຍມ້າງເຮືອນມ້າງຊານເຈົ້ານີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ສະບາຍດີພໍ່. ນັ່ງຖ້າແຖວນັ້ນກໍໄດ້ ແຖວຮົ່ມກໍໄດ້ພໍ່ ດຽວເຮົາໄປຫາ. ຍ່າງເປະໆມາລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫິວເຂົ້າບໍ່ລູກ? ໄປຊະ ໄປຫາແກະເຂົ້າແກະນ້ຳໄປ. ໄປ ຖື ຖືມາປ່ຽນຈ້າ ດຽວນ້າບ່າວຖືຕົວນີ້ຊ່ອຍ.
ວ່າ ປະຕະໂຕກິນໄນ
ໄປ ໄປພໍ່ ໄປແທ້ໄປ. ໄປຫາກິນເຂົ້າກ່ອນ ຊື້ອາຫານມາໃຫ້ ຍໍລູກຫຼານເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ ທີ່ເພິ່ນມາຊ່ອຍມ້າງກະຕູບນີ້ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້
ນີ້ຈະເດົາໄວ້ເອີຍ.
ຈະໂດຍເດີ ຈະໂດຍເດີ. ໃຊ່ລະ ທັງຈັກລືມຊື່ອ້າຍຂອງນ້ອງນາງນ້ອຍແລ້ວ ຈະມັນຊື່ຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ?
ໂອ້
ບໍ່ນ້ອງ
ຊື່ໂອ
ນ້ອງໂອ.
ໂດຍ.
ນ້ອງໂອ. ເອົາ ສະບາຍດີນ້ອງ ສະບາຍດີ. ນ້າບ່າວຊື້ນີ້ແຫຼະ ທີ່ເວົ້າໄວ້ ເວົ້າວານນີ້ເດີ ເປັນລາບດິບສອງ ລາບສຸກໜຶ່ງ
ໂດຍ
ແລ້ວກໍຜັກເນາະ ເຂົ້າມີຢູ່ຕິ? ໂອ້ ຈັກແມັດຄູນຈັກແມັດນີ້? ບໍ່ໄດ້ແທກເບິ່ງເນາະ ເອົາຊ່ຳຊົ່ວໄມ້ເນາະ. ພໍແລ້ວ ໄປຫາແກະເຂົ້າແກະນ້ຳໃຫ້ທັງໝູ່ຄູ່ກິນ ພີ່ນ້ອງກິນ. ໂອ້ ຢູ່ນີ້ເລີຍ ແລ້ວກໍມຸງສັງກະສີ. ໂອ້ ຮ້ອນປະໂທໄດ້ເນາະ. ປູດ້ວຍໄມ້ແປ້ນໜ້ອຍເນາະ. ໄມ້ແປ້ນເພິ່ນມ້າງມາໃສໄມ້ແປ້ນນີ້? ມ້າງຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ບໍ່? <laughs> ຢູ່ນຳກັນເນາະ ກັບແມ່ຕູ້ນີ້ບໍ່? <laughs>
ເຍອະແຍະ
ຈະປຸນ
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມ້າງມາແຕ່ເຮືອນ ເຮືອນເກົ່າ ໄມ້ແປ້ນກໍໄດ້. ກໍຊິຄ້ຳເສົາກາງອີກເນາະ ເປັນຫົກເສົາ ແມ່ນບໍ່? ສອງ ສີ່ ເຈັດ ເຈັດເສົາເນາະ. ຄ້ຳກາງໄວ້ ຢ່າມັນເອນກາງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ຄືຊິແລ້ວຢູ່ບໍ່? ແລ້ວເນາະ.
ໄປແກະໄວ້
ແລ້ວກະພຸ້ນແຫຼະ ບ່າວບຸນຊິເມືອບ້ານກ່ອນເດີ. ກັບເມືອຫາຄອບຄົວກ່ອນ ແລ້ວກະບ່າວບຸນຂຶ້ນມາລອບໜ້າຈັ່ງພາກັນມ້າງເຮືອນເດີ. ມາລອບໜ້າ ລອບໜ້າຈັ່ງພາກັນມ້າງເຮືອນມ້າງຊານ ແລ້ວກະບຸນຊິຫາຊ່າງໄຟມາໃສ່ ກົດໄຟມາໃສ່ກະຕູບລາວໄວ້ຕົວນີ້.
เออ บ่าวเคยละพี่น้องซื้อเอ็มร้อยมาให้ทาง
Bạn này ấy gì bạn mày
น้องๆเพิ่น อืม อืม เช้าเพิ่นก็ฟังแล้วแหละเนาะ
ปะก็อังเก
เรียบร้อยพี่น้อง
Yang cho
เปิดหน้าต่างหับลม
เลย แวะเลยนะเรียกเลยนะ
เย็นๆ <laughs> ล้างแล้วบ่ลูกไม้แอปเปิ้ลน่ะ
ได้ล้างกินเลย
เอาล้างเลยลูกเอ้ยล้างก่อน นี่บ่
เลย
มันมีขี้ฝุ่นหลายมีน่ะหลายเด้อ
ปะปะยายผมจะจ้าก่อน
อ่า
ล้างก่อนได้เออไปล้างก่อนไป พอจะกินเลยลูกเอ้ย มาเรากัดเลยพี่น้องเอ้ย เอาทางนี้ก็เราก็ฟังเรียบร้อยเนาะเสา <laughs> มั่งมาแต่นี่บ่พอคือไม้แป้นนะ
มาตัวนี้เลยใช้อันนั้น
อ๋อมั่งนี่เนาะมั่ง มองกั้นห้องนี่เนาะ
โดย ใช้ แป้นปูหันมังตัวนี้ แป้นลูกมาซื้อให้ใช้ได้ละแป้นยาวอัน
แม่นแม่นแม่นมั่งเอาตัวเก่ามาแล้วถึงแล้ว
มังตัวเก่านี่ใช้
มั่งตัวเก่าใส่เอา ฮ้อนหลายเนาะ พอแห้งแล้ว ใครอยู่ดอกกลางคืนมันสิบ่ฮ้อนเนาะ
กลางคืนมาฮอนบันได
ถ้าว่ากลางเว้นเนี่ยอยู่บ่ได้แล้วแหละกระตูบเจ้าน่ะ มันฮ้อนเด้สังกะสีมันต่ำเด้
นั่ง
มีแต่กลางเว้นล่ะไปหาอยู่ตามห่มไม้ห่มตอกเอาเด้อ
โดย
ไปอยู่แถว
มีมังม่วงคนละด้วย
กกบางมีม่วงเจ้าพอแล้ว
โดย
จังได๋ซะพี่น้องเนาะ พอได้กลางคืนไว้ส้ม ส้นฝน หัวไม้เราก็ยังดีอยู่เนาะ ไม้นี่จักปีเหรือเฮือนนี่ประตูแม่ตู้
ไม่นี่โอ้ลูกดนได้เลย20 ปีเลยได้ไหมเฮือนเลยได้ บ่งนั่นอยู่ทองหันลูกคอยตอกแค่เชียงชี มันขาดไปแล้วบนอยู่ทองหัน โอ้ตอกแค่เชียงชีอีก
อ๋ออยู่เฮือนเจ้าก็มี safety card ข้างในเนาะ
โดย
safety card กันไฟช็อตไฟใหม่เนาะไฟอันน่ะไฟรั่ว
โดย
กันช็อตพี่น้องเออ มีแต่บัดมือเฮามาพอแล้วเฮาสิ ไปหาสร้างไฟมา ปลดไฟออกก่อนจังมาเฮือนได้เด้อ
โดยถ้าลูกมาก่อนได้ลูกเอ้ยปลดผายปลดยางนี่
โดย อืม เพิ่นก็ซอยกันคักได้พี่น้องเนาะ
ที่จะลวงเหรอ
ນີ້ເລີຍເນາະ ກະຕູບກະ
ກໍຫົວ ມັນກໍຫົວ ກໍຫົວ.
ອັນນີ້ຂໍເພິ່ນຄັກແນ່ແລ້ວບໍ່? ຂ້າງເຮືອນເຈົ້ານີ້ ຂໍປຸກເພິ່ນ ຂໍແລ້ວເນາະ.
ເອີ ຈະວ່າ ຈະວ່າ ບະເລີບານ
ທາງອາຍະບໍ່ ລາວຢູ່ກັບໃຜອາຍະນີ້? ຢູ່ກັບຜົວ. ໂອ້ ລາວມີຜົວບໍ່? ຜົວລາວຈັກປີ?
ປະມານໄດ້ 35.
ຜົວ 35. ລາວຢູ່ເຮືອນນະບໍ່? ຄືໄດ້ຜົວນ້ອຍແທ້. ອັນນີ້ບໍ່ເຮືອນຄົວລາວ? ອັນນີ້ໝ່ອງລາວເຮັດກິນບໍ່ນີ້? ອາຍາເອີຍ ໂອ້ ສະບາຍດີອາຍາ.
ເອີ ສະບາຍດີ.
ເຮັດຫຍັງກິນນະ?
ກິນອັນນີ້.
ອໍ ລາວກຳລັງປີ້ງ ລາວກຳລັງປີ້ງປາຄໍ່. ໂອ້
ລູກຫຼານເອີ ເຂົ້າລະບໍ່ມີ. ເອີ ຢາກກິນລະບໍ່ມີ.
ເຂົ້າບໍ່ມີກິນ.
ໂອ້ ບໍ່ມີກິນລະຢູ່ຊື່ໆ. ໄປເບິ່ງມາເຮືອນຂ້ອຍ. ຢາເຂົ້າລູກເອີຍ. ໄຂ້ເດ້. ໄຂ້ນີ້ເຈັບອັນນີ້ນະ ຕານີ້ນະ. ຕາ.
ສຳລັບຄົນໄຟກໍປານນັ້ນບາດນີ້ເນາະ. ອໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສຈະຜົວເຈົ້າເດ້ສະ? ຜົວຢູ່ ຜົວເຈົ້າໄປໃສ?
ເອົາເດ້.
ອູ້ ແມງງອດ ໄປຂີ້ເຂັບ ອັນນັ້ນເງົາ ເອົາມັນຄົບເດີ. ປາມາໃສ? ແຕ່ແມ່ຕູ້ໃຜໄປຫາປາ?
ປານີ້ລູກຫຼານນະ.
ລູກຫຼານໃຫ້. ບ້ານເຮືອນຊານລາວພັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຈົ້າລະລູກເອີຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ອັນນີ້ເຮືອນລາວນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັ້ນກໍກິນໝາກແອັບເປິ້ນຢູ່. ຖ້າກິນເຂົ້າຊ້ຳກິນແອັບເປິ້ນແຫຼະວ່າ. <laughs> ระวังเลย ถึงมือเจ้าของเลย ຫັ້นนะ ว่าแล้วเนาะ พ่อถ้าเราสุดความ ว่าในถืกตีน บาดตีน ว่าในบาดมือพี่น้องเอ้ย ก็ค่อยแม่เห็นหยังกันเนาะ ย้านเด้ ยามแดดฮ้อนซ้ำเลือดออกเด้ น้องโอเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย เขาเลิกอยู่บ่ เลื่อยแห้งโพดก็คอยไปตามน้ำมัน เจ้ามีลูกเมียเบิดแล้วบ่
มีแล้ว ลาวยังบ่มี
มีแล้ว ลูกจักคนล่ะ ลูกจักคนล่ะ
ลูกสองคนตายหมดแล้ว
เอ้า ลูกมีสองคนเสียเบิดละ
โดย
เราเป็นหยังอะนะ คือเสีย บ่สบายนี่บ่
แม่นแหละ
เจ้าอยู่บ้านพะลองบ่
แม่นแหละ
น้องชายยังบ่มีเนาะ
บ่
<laughs> ยังโสดเนาะ จั่งใดก็ขอเหื่อขอแฮงแหน่เด้อ
โดย
มาซอยเพิ่นแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยๆ กัน เพิ่นละขึ้นมารอบหน้าจะสิม้างเอาเฮือนก็ได้ ให้จูบก่อน จักหน่อยกินข้าวเด้อ วุ้นซื้อลาบซี้นมาเด้อ
โดย
ซื้อลาบกินต้มฮ้อนๆ สิมีแฮง โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องล่ะ อ๋อ พี่น้องเอ้ย เจ้าสินอนบ่อนใดบาดนี้ สมมุติว่าม้างเฮือน นอนบ่อนใด
นอนบ่อนนี้
นอนนี่เลย
โดย
นอนนั่นกับไผ
กับแม่
กับแม่ พี่น้องเนาะ เอาพี่ดูลาวพี่ เดี๋ยวบุญสิเทียบให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ เสานี่ยังเหลืออยู่เนาะ เก็บไว้ดีเลยเสาบัดนั้นเด้อ พี่น้องหลาพี่ ไปเหยียบตะปูได้ ไก่ตะปูลายได้ มาพี่ละ หิวข้าวบ่
โดย
หิวแฮงบ่
โดย
ที่ทางอยู่พ่อ สบายดีพ่อ มาแต่ไฮ่เราก็ได้พี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะกะ ดินเนาะมันบ่เพียงกันทางห้องน้ำนี่สิสูงเนาะ ทางบ่อนบุญยืนนี่สิต่ำ เนาะ ก็มีแต่ถ้าว่าสิเฮาสิตั้งเฮือนเนาะถ้าเฮาสิเอารถมาฟอดมาหยังนี่มันสิบ่ เพียงดินสิบ่พอ เฮาต้องไป สั่งหรือว่าซื้อ รถถอกดินหรือว่าซื้อดินมาเพิ่มมา ถอกเทใส่เฮือนลาวนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้มันสูงส่ำกันกับห้องน้ำ แต่ว่าน้องโอเอ้ย เจ้าฮู้จักอันนั้นบ่ รถเพิ่นที่แก่ดินมาถอกใส่นี่ฮู้จักบ่ดิน นี่ดินแบบนี้ รถแก่ดินมีบ่ฮู้จักบ่
จักแล้ว
บ่จักบ่ นี่รถดินคือนั่นนี่ที่ว่า ทางเฮือนหลังนั้นเพิ่นเอามาใส่เฮือนลาวเด้ ดินเอาดินเข้าเฮือนนะ
รถเวียดยันไปส่ง
รถเวียดบ่ คันเท่าใดเด้เนาะ
จักละเอานี่500,000 สั่งผิด
นี่ คันนี้นี่ 500,000
โดย
ประมาณ หลายรถเติบแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่รถหนึ่งบ่นี่
โดย
หลายเติบอยู่เนาะ หนึ่ง สอง สาม ประมาณสี่ห้ารถผู้จักนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันสิเต็มเดินเฮือนเรานี่ เพราะว่าหาสิฟอดลงมานี่มันดินมันสิต่ำลง ให้ตั้งเฮือนน่ะมันสิอันนี้ ต้องให้มันสูงระดับสูงขึ้นส่ำกับ เพียงกับห้องน้ำเราไปแหละ มีแต่ประมาณนั้นเด้อน้องเด้อ พี่อันนาวาสิบอก ไปยืนให้แม่เจ้าก็ได้ปะยืนให้แม่ปะเดี๋ยวเพิ่นสิอธิบายให้ฟังนำกัน มันเข้าใจนำกันพี่น้อง
เกิดจะหย่อ
ยืนอยู่ตารางก็ได้ลูกเจ้ายืนตารางก็ได้
เอาเพื่อนนายเป็นจนห้าม
อัตตัดนึกๆอันไหน
เราก็บ่เข้าใจความลาวปานใดพี่น้องเนาะ ทางพ่อก็
ก็มากระต่ายเอา
เวลาถามเบิ่งรถ เถาะรถแกดินให้นะบาบุญนี่เด้อ ถามคนในบ้านว่าเพิ่นสิ เสียรถมาถอกดินใส่เฮือนนี่ เฮาสิปรับหน้าดินให้มันสูงขึ้น เนาะ ให้มันสูงกันส่ำกันกับ ห้องน้ำนี่ เพราะว่าห้องน้ำไปมันสูงแมันบ่ ຫ້ອງນ້ຳເຈົ້ານີ້ສູງ ແຕ່ທາງນີ້ມັນຕ່ຳນີ້ເນາະ ຢາກໃຫ້ມັນພຽງກັນກັບຫ້ອງນ້ຳມາພີ້ເລີຍ. ถามเบิ่งให้หน่อยเด้อ
โดย
รถแก่ดินเพิ่นสิเอาลำเท่าใดคันเท่าใดรถเท่าใดเด้อ
ยันอยู่บ้านนี่ยันบ่มีรถแกเดินลง
บ่แม่นว่าถามอยู่บ้านอยู่บ้านอื่น ถามซอยกันแล้วบุญก็สิถามคือกันนั่นแหละเนาะถามหลายทาง เราบุญสิถามทางพุ่นแหละ ฮ้านเวียดฮ้านหยังพุ่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นสิแก่ ส่งให้คันเท่าใดเนาะถ้ามันบ่แพงหลายก็ เอาเนาะมันแพงหลายก็เบิ่งตัวจริงพี่น้องเนาะ ก็สิถาแล้วก็สิลมกับเจ้าของดินเติม จะขอกวดลงมาอยู่เทิงนี่ได้บ่เนาะ
กำลังคิดอ๋อ
ปรับดินมาอยู่เทิงนี่พี่น้องเอ้ยมันมีโพนโน่นๆอยู่
กัน
แล้วกวดมาให้นี่ ว่าไงขอซื้อดินน้ำเหล้าเติมอีกนะเนาะ
งั้นเก
แล้วกวดมาให้ปรับมาให้ มันซ้ำกันกับ
นายนกแอตะกระวัดกระดมอยู่นะตะก
ซ้ำนี่เนาะ
เชาเตาปืนน่ะหมด
มีแต่ประมาณนั้นเด้อแม่เด้อ
โดย
เด้อน้องเด้อ
โดย
โดย
ทางเฮาสิเดินทาง กลับบ้านก่อนเนาะ มารอบหน้าพุ่นแหละเนาะจากสิพาม้างเฮือนเด้อ
โดย
จะได้ก็ฝากเบิ่งนำกันแหละเนาะ <laughs> ทางน้องน้อยก็ หากินข้าวกินน้ำก่อนเด้อมัน 11 โมงแล้วเด้อ
โดย
<laughs> เพิ่นม้างแต่อันนี้แป้นก็เป็นห้องเรา พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน ไปบ่มีหยังเนาะมีหยังอยากบ่ล้มอยากเมาบ่มีหยังอยากถามบ่ มีหยังอยากเว้าบ่
มันมีหยังอยู่ว่า
บ่มีหยังเนาะ
โดย
ถ้ามีหยังอยากถามบอกได้เด้อ
โดยโดยโดยฮะ
พาชาเมื่อก่อนเด้อเสยเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อ
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งลูกเด้ออยู่ดีไม่แห้งฮอดบ้านฮอดเมืองเด้อ
เอา
ไปคอยมาคอยลูกเอ้ย
พาชาเนาะน้องหละสบายดีป่าลุงเพิ่นแน่
สบายดี
สบายดีสบายดีเอาไม้มาน่ะบ่าวนะ
สบายดี
บ้านอาย
พี่น้องเลยเนาะ ตอนแรกก็ไปบ่โรงเรียนนี่ ไปบ่
โดย
ไผไปส่ง ไผไปส่งเจ้า
ย่างเอง
ย่าง
ย่างไปบ้านดงพุ
นี่ย่างบ้านคอยเองนี่
เอาบ่ได้เฮียนแล้วจะบ่
ที่อีกเดี๋ยวนี้หั่น
บ่ได้เฮียนอยู่บ้านดงแล้วบ่
ย้ายแล้วอยู่พุ่นน่ะ
ย้ายแล้ว
โดย
ให้มาเฮียนอยู่นี่บัดนี้บ่
โดย
บ้านเองอีกเดี๋ยวนี้
พาชัยลาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เมื่อดีเด้อบาบุญว่าสิ
มื้อดีเด้อบ่บุญ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เดินทางปลอดภัย
โดยโดยโดย ภาษาบ๊ายบายสบายดี <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบุญก็สิได้เดินทางกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พู้นแหละ รอบหน้าจั่งสิมาหาน้องเพิ่น อันสิแวะก็ไปหาน้องน้ำดูเนาะซื้อหมากไม้หมากตอกแล้วก็ ไปทาง หลายหม่องหลายบ่อนเนาะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องนะครับได้ชมการเดินทางกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจั่งใดก็บุญก็ ขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเนาะทาง FC เบิดทุกท่านเนาะที่คอยให้ เป็นกำลังใจกับบ่าวบุญ สาละวันตลอดมาแล้วก็ทีมงานของเบิดสุขุสุคนเนาะสำหรับขึ้นมาในครั้งนี้เนาะ ก็ได้รับ การ ชมเชยเนาะหรือว่าให้รับการ คอมเมนต์กันเข้ามาอย่างหลวงหลายทางเราก็ได้รับแล้วก็รู้สึกดีใจหลายพี่น้องเนาะการทำดีเนาะเป็นสิ่งที่บ่ มีวันสิ้นสุดเนาะ ทำกันต่อไปพี่น้องเนาะในนามสะพานบุญบุญเองก็ ทำต่อไปเนาะ จนกว่า ตราบลม บ่มีลมหายใจพุ่นแหละพี่น้องเนาะ บุญก็สิตั้งใจแล้วก็เฮ็ดความดีไปตลอดเนาะ ในนามสะพานบุญเนาะช่วยเหลือคนทุกข์ยาก หรือว่าคนด้อยโอกาสก็คือครอบครัวนี้เนาะครอบครัวน้องนางนางน้อยนี่เนาะพ่อแม่ก็ พิการทั้งคู่เนาะ ตาก็แนมบ่เห็นทั้งผัวก็ขาก็ย่างลำบากพี่น้องเนาะก็พอได้แต่ ช่วยเหลือตัวเองได้เนาะเข้าห้องน้ำพี่น้องเนาะจังบุญก็ขอบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายเด้อเนาะทาง อ้ายชาลีเช้งเนาะทางอ้ายก็ เป็นเจ็บเป็นไข้เนาะ ในอ้ายเป็นในตอนนี้ก็ขอให้อ้ายให้ช่วงให้เซา ก็ขอให้อ้าย หายจากโรคภัยไข้เจ็บที่อ้ายเป็นในตอนนี้ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบในครัวเจริญหน้าที่การงาน ในข้างวันข้างหน้าเด้อเนาะ ก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงแหละนอกจากบุญก็จักสิตอบแทนบุญคุณอ้ายจั่งใดนอกจากคำเว้าคำจาแล้วก็การกระทำ ในนามสะพานบุญที่พี่ได้ไว้วางใจ ทั้งพระบุญก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดเนาะ ส่ำว่าบุญสิเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็สิพยายามที่สุด ควบคุมหรือว่า เฮ็ดให้มันออกมาได้ อย่างสวยงาม และบ่มีปัญหาหยังพระบุญก็สิพยายามเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะไปจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะอบเอา ลาก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าสบายดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกท่านเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย